รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสุชีรินทร์ วงศ์วิลัย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนราชบริกานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี นางสุชีรินทร์ วงศ์วิลัย ได้นำนวัตกรรมรูปแบบ อาร์ บี Coach Model สู่ความเป็นเลิศและความสำเร็จของโรงเรียนราชบริกานุเคราะห์ ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาเอกสาร หลักการ แนวคิด ทฤษฎี งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการชี้แนะหรือโค้ช สอง การสร้างและพัฒนารูปแบบ อาร์ บี Coach Model เพื่อส่งเสริมทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย ศึกษาและค้นคว้าแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การโค้ช การลงมือปฏิบัติ การตรวจสอบ ช่วยเหลือและสนับสนุน สาม ศึกษาผลการใช้รูปแบบ อาร์ บี Coach Model เพื่อส่งเสริมทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับครูที่จะพัฒนาและนำไปใช้ขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษา ได้ประยุกต์ใช้ทฤษฎีเชิงระบบ เป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้บริหารสามารถเห็นภาพรวมขององค์กร ก่อให้เกิดการวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหาขององค์กรทั้งระบบ ประกอบด้วย หนึ่ง ปัจจัยป้อนเข้า สอง กระบวนการ สาม ผลผลิต สี่ ข้อมูลย้อนกลับ ห้า สภาพแวดล้อม นอกจากนี้ได้ประยุกต์ใช้ทฤษฎีในการบริหารงานสถานศึกษา โดยนำทฤษฎีวงจรเดมมิงมาประกอบกับการคิดค้นเพื่อปรับเปลี่ยนและพัฒนาจากวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งนำมาใช้ตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การวางแผน สอง การปฏิบัติ สาม การตรวจสอบการนิเทศ สี่ การประเมินผลและการปรับปรุง จากผลการคิดค้นนวัตกรรม แสดงให้เห็นถึงผลการพัฒนา ดังนี้ มีการปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆ ในการสร้างกระบวนการทำงานร่วมกันของครู และด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เครื่องมือสารสนเทศ ได้กำกับติดตามเสนอแนะ ในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทำให้ผู้เรียนได้รับประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้การบริหารงานสถานศึกษาเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ปรากฏผลงานหรือผลการปฏิบัติงาน เช่น รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การปรับหลักสูตรและได้รับงบประมาณจากสพฐ.สำหรับนักเรียนในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ เอช ซี อี ซี อย่างมีเป้าหมาย เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ ใช้กระบวนการเรียนรู้ของตนเองอย่างหลากหลาย ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ รายการ รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศการประกวดสุนทรพจน์ และการประกวดบรรยายธรรมระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ครูได้รับรางวัลในระดับประเทศ เช่น รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครูดีสีแผ่นดิน และรางวัลครูผู้สอนนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ จำนวน สี่สิบ รายการ และได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น จากจำนวนข้าราชการครูที่มีคุณสมบัติในการมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด ราย และได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้นจำนวน ห้าสิบหก ราย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าแปด ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา จากผลการสร้างเครือข่ายจากการใช้นวัตกรรมรูปแบบ อาร์ บี Coach Model ทำให้มีเครือข่ายร่วมพัฒนาสู่มาตรฐานสากล มีศูนย์เครือข่ายโครงการวิทย์พลังสิบ ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ เอช ซี อี ซี ศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศ โล่รางวัลระดับดี โครงการขับเคลื่อนพันธกิจ โครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษาและชุมชน รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ภาษาต่างประเทศที่สอง รางวัลผลงานการขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นสภานักเรียน กิจกรรม ที เอส ซี เทศกาลดีๆที่บ้านฉันระดับดีเด่น ด้านผลลัพธ์ในการบริหารสถานศึกษานี้ เกิดจากการนำนวัตกรรมรูปแบบ อาร์ บี Coach Model มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนราชบริกานุเคราะห์ การได้พัฒนาครูสู่ห้องเรียน ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานให้บรรลุตามเป้าหมาย จากการใช้หลักการโค้ชของผู้นำที่ดี สนับสนุนให้บุคลากรลงมือปฏิบัติผ่านการวางแผน วิเคราะห์จุดอ่อน จุดแข็งของบุคลากรแต่ละคน สร้างแรงบันดาลใจให้มีความต้องการที่จะพัฒนาตนเองและนักเรียนในทุกๆด้าน และส่งผลต่อสถานศึกษาและชุมชน สวัสดีค่ะ